วอะไร้ตตอะรมีเยี่ยวขาดเป็นเหล็กซองสิ

ไม่เนาะน่เนาะนอยันเาวกันโดอนด,อ,ด,อ,ด,อ,ดอ,อุ้ยปโอ้ยนะเป็นเบิองรดอ่าลุงแสงครับุนอะมาบอะมาเนี่ยนี่ก็เปนแบ